ในายกทีซอปป,อปอลาวตกต่ำเศรษฐกิจทดถอยอัตราเงินเฟอยังอยู่ในระดับสูงเงินกีบสืบต่ออ่อนค่ายางต่อเนื่องและค่าข้องซีบในสปป,อปอลาวก็เพิ่มขึ้นแบบบอยุธเงินเดือนขันต่ำของสปป,อปอลาวก็อยู่ทีหนึ่งล้านสามแสนกีบต่อเดือนหรือประมาณ2,300บาทต่อเดือนเมื่อคิดเป็นรายวัน ก็จะตกอยู่ที่ประมาณหาหมื่นกีบต่อวันหรือ่าเก้าสิบบาทต่อวันแต่ราคาเฟิร์สถวยน้อยในซอปปเล้าบางหาัานก็ราคาเท่ากับค่าแห้งขันต่มแล้วนั่นก็คือหาหมื่นกีบต่อถ่วยเอ,อเินแต่ว่าคนลาาเฮ็ดเวียกหมดมือเพื่อที่จะได้กินเฟิร์สถวยน้อยถวยเดียวอย่างใดก็ตามก็ยังมีเพื่อนบ้านอีกหนึ่งประเทศ ทีบอกเคยถิ่มซปปเล่าในยามทีซปปเหล้าลำบากและยังคงสวยเดือซอปปเล่าอย่างสม่ำเสมอตลอดมาเซิ่งประเทศนั้นนั่นก็คือประเทศไทยนั่นเองบอกว่าประเทศเล้าจะมีวิกฤตหรือประสบปัญหาอย่างก็ยังมีประเทศไทยที่ยังคงทําการสวยเดือซปป,ปเล้าเสมอโดยในเมื่อวันที่19เดือนมีถุนาปี2 0ง3น องค์การกาแรงแห่งศาสตร์ลาไล่จัดพิธีมอบหาบส้างเก็บเมียนเครื่องบรรเทาถูกส้างเก็บเมียนรังเกา่าไล่ลงมือก่อสางตั้งแต่วันที่13เดือนกันยายนปี2อ2 2เป็นต้นมาและไล่สำเร็จในการก่อสางเดือนพฤษภาปี2 0 2 3มีขนาดความก่วง10แเมตรควาเยาว30เมตรล่วงสูง 5. 8 5เมตร ภายในอาคารสร้างประกอบมีห้องสร้างเมียนเรื่องห้องการบัญซีห้องน้ำสองห้องและทางลานนอกอาคารประกอบมีทางยางอ้อมอาคารบันไดนอกจากนั้นยังได้ทมบุกเบิกทมดินก่อสร้างหัวอ,อ้อมโครงการและสร้างอาคารจอดรถโดยใช้วัสดุก,ก่อสร้างจากประเทศไทยรวมมูลค่าทั้งหมดแมน แปดล้าน3,46,867บาทโดยทื่นดังกล่าวแมนได้มาจากการสนับสนุนจากสภากาศาสตร์ไทยหรือว่าองค์การกาแรงไทยนั่นเองและสถานทูตไทยประจำสอปปอลเพิ่นยังในทำการสอนนักเรียนล่าฟีในการเหตุเขานมไทยเพื่อวังว่าจะสวยหายนักเรียนเหล่านี้ นำไปต่อยอดและสามารถสร้างได้ใดและหาเงินเดียงซีบตัวเองไ้ในยุคทีซสๆเล่าต้องการแห้งงานมีฟีมือแบบนี้มาต่อกันทีโครงการวันแมนแอนเดอร์ด e เวหนึ่งคนลอยหลายคนหายของหนุ่มโตโนโล่ลาล่าแลนักห้องเศร้าไทยที่เพิ่นได้มีการลอยนำขามแม่นำของลาวไทยในเมื่อปี2 0 2พที่ผ่านมาเพื่อหาเงินบริจาค เพื่อซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์การแพทย์ให้กับห้องหมอนครพนมประเทศไทยและห้องหมอแขวงคำมวลซอปปอ,ปอลาว้าโดยโครงการดังกล่าวแม่้ได้หบเงินบริจาคไปทั้งหมดยูที่87ล้านกว่าบาทและลาสุดนี่นุ่มโตโนและทีมงานเพิ่นก็ไดยมอบอุปกรณ์การแพทย์และเครื่องมือแพทย์ให้กับห้องหมอ ทั้งสองฟังเป็นทีเหียบห้อยและสิ่งที่เพิ่นมอบให้ห้องหมอทางฟังเล่ามีลังนี้ 1. เครื่องสวยหายใจเล็กน้อยสนิท NC-PAP จำนวนสองเครื่อง 2. เครื่องเฝ้าติดตามสัญญาณสีบสนิทขางเตียงผู้ป่วยหรือเบดไซมอนิเตอร์ที่สามารถติดตามภาวะการเต้นของหัวใจ ความลันโดฮิตจจำนวนหาเครื่อง 3. เครื่องกระตุ้นหัวใจ AED จำนวน3เครื่อง 4. เครื่องวัดความลันโดฮิตแบบอัตโนมัติพ้อมค้าตั้งจำนวน12เครื่อง 5. เครื่องวัดความดันสนิทสอดแขนจำนวน3เครื่อง 6. เครื่องดึงข้อดึงหลังจำนวนหนึ่งเครื่อง7เครื่องอันตาซาว สำหรับกายยภาพจำนวนสองเครื่อง 8. หมอต้มแผ่นประโค้อนจำนวนหนึ่งเครื่องโดยอุปกรณ์การแพทย์และเครื่องมือแพทย์ทั้งหมดนี้มีมูลค่ารวมกันทั้งหมดอยู่ที่้าล้านสองแสนบาทหรือประมาณ10ต๑อ100ล้านกีบในโอกาสนี้โตโน่ก็แสดงความหู้ซึกดีใจและขอบใจแก่บรรดาแพทย์หมอทีใส่ใจ ช่วยการคัดเลือกหาเครื่องมือที่ดีที่สุดให้แก่ประชาชนล่าการได้เครื่องมือครั้งนี้ถือเป็นของขวญและกำลังใจให้แพทย์หมอเฮดเวียกลยไล่ไหขึ้นทานวันไซพองสวรรค์เจ้าแขวงคําม,มวนกไอรกยกาวคําขอบใจแก่โตโน่ที่ไล่หาอุปกรณ์การแพทย์ที่สำคัญและมีความจําเป็นต่อห้องหมอแขวงคําม,มวล เฮตุให้คณะแพทย์หมอสามารถช่วยเหลือคนเจ็บไข้ไล่ป่วยที่มาหาการหักษาอยู่ห้องหมอไล่ดีขึ้นโดยคณะนี้ก่ออยู่ในหลางการเกียมนำเสนอต่อรัฐบาลเล่าเพื่อมอบเดียนแทนคุณงามความดีให้แกโตโน่พร้อมด้วยคณะเกี่ยวกับเรื่องนี้คนล่าจะมาแสดงความคิดเห็นคือแนวใดเดี๋ยวนี้คลิปนี้แอดมินจะมาอ่านสรุปทานฟัง คอมเมนต์คองคนเล่าทานที่หนึ่งเพิ่นในคอมเมนต์ว่าส้มเซยพผ่เอกซ่องเจ็ดสีคนเก่งใจบุญช่วยพี่น้องเล้าผูทุกยากเจ็บป่วยอยู่ห้องหมอแขวงขอหายเจ้าไล่บุญได้หลายเดอ้อเท่าโตโนโคอมเมนต์ต่อมาอ้าน้องเบียดน้าพวกเจา้าเคยหายยังแน่คอมเมนต์ต่อมาส้มเซยเดอ้อขอบใจโตโน่ และขอบใจพี่น้องเศร้าไทยแลลีเดอร์ที่หายการสวยเรือแก่พี่น้องเศร้าแขวงคำามวลขอหายมีความหักแพงพี่น้องเศร้าเล่าและเศร้าไทยสองฝังของนครพนมและเมืองทาแขกแขวงคำามวลขอหายมีความหักแพงกันแล่สวยเลือเซิงกันแหละกันตดอดไปขอหายมีความสุกและความจะเดินต่อไป เล่าไทยหัวใจเดียวกันคอมเมนต์ Comment ต่อมาส้มเซยโตโนโและทีมงานทางฟังไทยที่ช่วยเดือห้องหมอแขวงคำมวลขอบใจพวกเจ้าลหลายๆลายคอมเมนต์ Comment ต่อมาขอบใจพระเอกค้นรอโตโนโที่มีนำใจเมตตาและค่อยสวยเดือประชาชนเล่ามาโดยตลอดคอมเมนต์ต่อมาแสดงความขอบใจและส้มเส้ยผู้มีใจบุญ จากประเทศเพื่อนบ้านมาสวยอุปกรณ์การแพทย์แขวงขมวนอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเล่าเกี่ยวกับเรื่องน,นี้เนาะซซ่งแอดมินกับขอบอกคนเล่าในทีนี้ด้วยเนาะก็คือเฮาจะต้องขอบใจคนไทยนั่เนาะเพราะว่าอย่าดื้อ่างเงินที่โตโน่เอามาซื้ออุปกรณ์การแพทย์นั่นก็เป็นเงินของคนไทยที่ว่าเขาเจ้าหนีช่วยกันบริจาคเขาไปลังนั้นเฮาจะขอบใจแต่โตโน่คนเดียวกับบ่ไร้เนาะ เฮาต้องขอบใจคนไทยคนอื่นๆที่เขาบริจาคนำํำโตโน่นี่แมันเป็นส่วนกลางเนาะเป็นเป็นคนแบบว่าเอาเงื่อนนั่นไปสางประโยชน์ประมาณนั้นหลังนั้นเฮาควรที่จะขอบใจคนไทยนํำเนาะที่เขาเจ้าสวยการบริจาคซึ่งทุกท่านได้คิดให้แนวไรคอมเมนต์บอกกันได้ขอขอบใจมมทกทานที่เขามาเบิงแล้วเฮานี่มาเจอกันใหม่ในคลิปหนาะ